ฉันลำบากลำบนคนใด บ่มไว้สัก 3 วันนะครับนะ ผมทำวันพฤหัสนะครับผม เพราะว่าจะไปตกวันอาทิตย์นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับผม ตังค์ไม่ค่อยเยอะนะครับ งบ 80 บาทพอ นี่ครับหัวอาหารปลากินพืชนะครับ ปลานิลก็ได้ ปลาตะเพียนก็กินดีนะครับ ทางที่ดีอย่าใส่เลยนะครับ มันจะเปลือง หยอกหยอกครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ 4 อย่างนี้นะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ สูตรนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ งบน้อย ใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ ผมทำแต่ละทีก็เหยื่อไม่เคยซ้ำนะครับ เพราะว่าจำสูตรไม่ค่อยได้ ทำไปเรื่อยนะครับ สูตรไหนกินมันก็กิน เจอจังหวะมันเข้าก็ได้เยอะครับ ถ้าไม่กินก็คือไม่กินเลย นี่ประมาณนี้นะครับ ผมว่าจะปั่นนะครับ แต่ก็ไม่ปั่นก็ได้เพราะว่ามันลำเพราะว่ามันละเอียดอยู่นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ บดให้ละเอียดมากก็ไม่ดี เดี๋ยวมันจะไม่ได้เคี้ยว วันนี้เลย วันนี้ได้กะละมังใหญ่นะครับ คนง่ายหน่อย คลิปที่แล้วโอ้โหกะละมังเล็กนิดเดียว เสร็จแล้ว น้ำหมักลูกยอ ใส่ลงไปเลยนะครับผม มันมีเมล็ดอยู่นะครับ ผมทำไว้เดือนกว่านะครับ พอ ของดี ขาดไม่ได้นะครับ พอนะครับ ทีนี้ผมจะเอามาไปปั่นนะครับ เครื่องปั่นผมก็ใช้สว่านนะครับ โอเค